แฟนช่องสาวเจี๊ยบพาเฮงเจี๊ยบ165 Channel
ตั้งตัวนี้นำได้ กล้องไว้แล้วล่ะ
คุณของปูก็ได้ อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดี มันแลนไปนี่ปู มันไปนี่ อ้าวสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง นะแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะปูเนาะโค้งสุดท้าย
เลขมันฝันเกี่ยวกับตัวนี้นะ
ฝัน
ฝันเกี่ยวรถ มือวันพระนั่นนะ
วัดบอกพรรษา
มือออกพรรษาวันพระใหญ่เลยฝันนั่น
ค่ะ
ฝันว่ามีคนมาลักเอารถ
ค่ะ
บาดนี้มัน เอาไปฝากไว้ เขาก็มาลักเอา
ค่ะ
มันมีคนหาคนลักเอารถนั่นนะ บาดนี้ คนหาคน
ค่ะ
มันมีแต่ผู้ชาย ยายว่ามีแต่บักเมาเราเด้อว่าฉันเอารถไปแล้วมึงตายว่ามันรถกูตัวเรา พารถกูลงตะข้องตะน้อเกินว่าเนี่ยศูนย์ทุกบาทนี่ศูนย์เนี่ยเขา
ศูนย์
ศูนย์บักย่างใหญ่เลยอะไรความฝันน่ะผู้เมียขึ้นมาแล้วฝันหน่อยๆจำความฝันได้บัดไว้ฮ่าเดี๋ยวบางรถอยู่ข้างนอกรถกูนั่งอยู่
มือออกพรรษา
ฝัน มือออกพรรษาเลยมือวันพระใหญ่นั่นน่ะ
โอ
สมมติ้ว่านี่เป็นวันพระใหญ่เหมือนเช้าที่เป็นคำหนึ่งฝันเนี่ยมาแรงเนี่ย
โอ้
บาดนี้
ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ย
เมื่อคืน
มือค่ำหนึ่งน่ะนะมือค่ำหนึ่งนั่นฝันน่ะ มันมีคนมาว่า เลขออกแล้วว่าสั่น
เลขออกแล้ว
มันละว่าตัวใดล่ะนั่น62ว่าสั่นมันว่า
ห่วงว่าเลยบ่ปู
งวดนี้ละมันว่าเลขออกแล้ว62ล่างมันว่าฝันได้นี่
โอ้
อืม
62 ลาง
บาดนี้มันเข้ากันกับทะเบียนรถได้บาดนี้
ค่ะ
921ระวังเก้าเป็นเลข6เด้อ
โอ้ทะเบียนมันเป็น 92
นั่นละเก้าย่านเป็นเลข6กับพ้องนั่นทะเบียนรถ 921มันมาฝันว่า
ค่ะ
อืม
เลขออก62เขาเอากันนั่นน่ะ
ค่ะ
ในความฝันนั่นน่ะ
อ
เมื่อวันพระใหืญ่น่ะฝันเกี่ยวรถเมื่อค่ำหนึ่งน่ะฝันว่ามันออก62เขาสู้กันเนี่ยเด็กสองคนว่าออกแล้ว
ม
อืม
62ห่วย พัน62ก็ถือส่วนตัวให้โยมไปอยู่42กับ62ล่างตลอด ให้ไปอยู่เด้
อืม
เลขนั่นมันเป็นจังซี่
ค่ะปู
เอาวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ แล้วก็
เอากินเด้อ
มาเนี่ยก็4 4 6นี่ มันเป็นลักษณะนี้ นี่ มันเป็นลักษณะนี่มันสิมาให้บ่งวดนี่
ครับ
8กับ1นี่มันเป็น9
ค่ะ
นี่มันเป็น9 2กับ1มันเป็น3นี่ บวกกันอีกนี่นั่น มันก็เลยมาออกตัวนี้
สอง สอง
บานนี้2ก็2บวก0ก็ได้2อ่ะ2บวก0ก็ได้2อ่ะ นะลักษณะนี้
ค่ะ
ก็เลยออกตัวนี้
สี่สี่
อืม
ตามสูตรมันน้ำที่มาไปหามันที่มาให้บ่บานนี้เป็น8
ตามสูตรตาม
ครับ
เป็น 0
สูตร
อืม
วิ่งไปโลดตัวเดียวนี่
แปดบ่ปู
วิ่ง
ตัวนี้วิ่งคันมันวิ่งกันคือ2มันก็มา2
ค่ะ
มันเป็นอย่างยังเป็นลักษณะนี้812ตัวนี้02ตัวนี้มันออก46กับ46ล่างมันออกอีหยังล่ะ46กับ44เนาะ
ครับ ครับผม
ตัวนี้ ออก66ขันจำบ่ผิด ตัวนี้ออก46ขันจำบ่ผิดเด้
สี่
อ่า
สี่หกบ่ปู
เอาบาดนี้คือสูตรนี่มันได้ตัวนี้
ครับ
ค่ะ
สูตรนี่มันได้ตัวนี้สูตรนี่มันได้ตัวนี้
อ่า
โอ
โอ้
มาเฮ็ดเบิ่งบาดนี้
้ โอ้สามสูตรเลย
8 1 2
ค่ะ
4 6อ๋อสิเฮ็ดร้อยมาไล่มันจะส้นกันบ่นี่
โอ้ปูสีลอยมา
ครับ
ได้ 0ได้6ได้3ได้9ได้6ได้9ได้2ได้5ได้1
ไล่
64คือ46ว่ะ
หืม
สี่หกปู
446ครับ
สี่หกปู
เบิ่งในนี่กัน เลขล่างนี่เฮ็ดผิดได้นี่เลขล่างเบิ่งนี่กัน
เออเดี๋ยวสิคำนวณผิดอีกนะปู
เอาพี่น้อง
เบิ่งอยู่ในนี่กัน
เนาะ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
เดี๋ยวไปถามปูพี่น้องใครที่เพิ่งเข้ามานิมิต
ปู
8 1 2 4 6
ค่ะ
8 1 2 4 6กันละ นี่9 8 1 2ล่าง4 6ได้5ได้1ได้9ได้2มือนั้นเฮ็ดคือได้ คือลง4
หืม เห็นได้ไรบาทนี่ปู
อืม
เอาสูตรเด็ดโค้งสุดท้าย
มือนั้นเฮ็ดแต่มันลง โอ้ตัวนี้มัน ลง4เฮ็ดตัวนี้มันลง4 ตัวนี้
อืม
ได้6ได้6 นี่ได้6เลขเลยมาออก6
อ่า
6ล่าง
ครับ
202บน
อ่า
202บนล่าง66น้ำลง6เห็นไหมฮะ
อืม ครับ
อืม
ร้อยมาลัย
บานี่ตัวนี้ มันลง2ไปเทิงตัวนี้ไปล่าง
อืม
28 22 0 0 4 0 4 4เลขแรกมาออก44
สี่สี่
โอ
ตัวนี้มันก็ได้4
้ อ่า
มันเลยออก44บาทนี่
ครับ
ตัวนี้มันได้8
เอางวดล่าสุดงวด
4 4 6ล่างออก44
นี้ ครับ
โอ้
8 0 0 8 8 0 8 8 8มีแต่8ระวังเนี่ยขันหงมาไปกับ8มาเด้อ
มีแปดมีหก อ่า
ขันออกน้ำกันก็คือ ตัวนี้ก็
หก หกแปด
สี่สี่
ออก44
โอ้
ตัวนี้มันมาไป6116มันมาไป
อ่า
มันเลยออก 66ตัวนี้ระวังดีๆนี่
ครับ เราลงท้ายด้วยหกคือเก่าหกก็สิหกแปด
อืม
ว่าใส่กับแปด
ขัน8 มาหลัก10บนเด้อ8มาก็คือ86 8ไม่มาล่าง
ครับ
4บวก4อันนี้4บวก6เป็น10 0ไม่มาล่างถ้ามาบนคือหลัก10ออกหลัก10บ้านนี้6กับ6เป็น12
อืม
2ดับล่าง ก็ว่าไม่บ้านนี้4บวก4เป็น8ถ้า8มาคือหลัก10บน
ครับ
4บวก4เป็น8 8ดับล่าง7บวก4ได้11ดับ1 7บวก6เป็น13ดับ3ล่างออกตัวนี้7บวก6เป็น13ออก3ดับ3ล่างออกตัวนี้นี่คือดับ
ดับ
บ้านนี้7บวก4เป็น11ดับ1ล่าง4บวก4เป็น8ก็ดับ1ล่างอีกดับ8ล่างอีก
อืม
โอ้ดับแปดล่างดับ
8กับ 1ดับล่าง
โบ
7บวกหน่วยเนี่ยเป็น 9 9ดับบนบ่มี7บวก2เป็น9
ค่ะ
9ดับบนบ่มี7บวก6เป็น13 3ดับบนอีก
ครับผม
งวดนี้
สาม
เพราะฉะนั้นเลขมันระวังตัวนี้
แปดหก
มีแปดหกว่าใส่กับแปดแปดได้พี่น้องเด้อ อ่า
ย่านมันมาลักษณะนี้นี่ ได้2มันก็มาออก02ได้4มันก็มาออก46
ครับ
46บานี่มันยังมาออก44อีกบานี่ได้8ตัวเดียวตัวนี้มันก็มี8นี่เห็นบ่นี่
อื
ระวังดีๆ
ม ระวังระวัง
สรุปให้แล้วบานี่
อ้าวสรุปโค้งสุดท้ายพี่น้อง
สรุป สรุป
ห้ามพลาดเด็ดขาด
บน
เขียนแล้วพี่น้อง
อ่า
แปด
8 เลยเอา 8เลยบน
อ่า เออ ครับผม
ตามสูตร
ตามสูตรแปดมาบน
8 บน
งวดนี้
มันที่มีอยู่86ตัว
แปดหก
ค่ะ
ระวัง
อ่า
บานนี่เรียกล่างนั่น อันนี้บนนี่
น่ะ โอ้เยอะมีสองคู่หนึ่งแบบคู่
ล่าง 62เรียกฝัน
อ่า
42
ครับ
ทะเบียนรถ
น่ะ
ทะเบียนรถ ฝันน่ะ
ครับ
ฝันว่ารถเขามาลักเอารถ มันเคยออกเด้อรถขั้นนี่ออกดูอีหลีว่ะทะเบียนรถบส
อืม
921นี่ล่ะ
อ่า
มันเข้ากันก็คือตัวนี้กับตัวนี้6กับ 9ตัวเดียวกัน
อ่า อื
อืม
ม
ระวัง6กับ9ตัวเดียวกัน
อืม
921
ครับ ฝันได้ไหนกับปูฝันได้ไหนก็
ฝันว่าเขาลักรถ
เขามาลักเอารถ
ศูนย์เนี่ยเขาตัวบันคนหาคนเอาไปคนผู้ยิบแต่ผู้ชายหาคน
ผู้ชายหาคน
ลักเอารถศูนย์แห้งผู้เมียขึ้นมาหัวกูฝันตัวเนี่ยเราออกมาเบิ่งรถหน่อยยังรู้คือเขา
เออว่ามันไปอีหลีตีปู
นะ
ว่ามันเสียอีหลีตี
มันศูนย์แห้งได้ศูนย์เมา
โอ
มันมีแต่คนเมาได้เอาไปรถนั่นให้เขาไปเฮ็ดอีหยังยาย
้ อ่า
เออ
ฝากไว้น้ำยายน่ะ
ครับผม
บักรถมันมาเอาว่าซั่น
โอ
มัน้มีแต่คนเมาได้หาคนน่ะศูนย์ในยายทุกบาทนี่ทั้งศูนย์ในเขาอีกว่า
อ่า รถเสียตี
เอ้ยย้อนมันมีศูนย์น่ะนะมันศูนย์แห้ง
ครับผม
คนผู้ชายอันหาคน
อืม
ครับ
ศูนย์น่ะนะ
โอ
อืม
ศูนย์ในเขาน่ะนะ
้ เออ
นี่
อืมเออ
กันไว้ซื่อเถอะศูนย์ในเขา
อืม
<laughs>
ในขันน้ำมนต์มันก็มีอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะศูนย์น่ะนะ
ครับอื
ค่ะ
ม
นี่ล่ะ
เอาผู้ชายหาคนมาลักรถปูเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
ทะเบียนรถน่ะก็คือ921เนาะ
อืม921
อ่า921ทะเบียนรถปูเด้อเผื่อ มีโชคมีหมานวันนี้เนาะ
อืม
โอ้ทะเบียนรถ921มันก็เลยมาตรงกับตัวที่ปูให้มานี่
ให้ปิ้นเอา
ให้กลับหัวเอา
อืม
นี่
อืม
62กับ92ปิ้นเอา
ค่ะ
อืม
62 กับ 92
เพราะว่าทะเบียนรถ 921เด้ทางมันเป็น6เด้
อืม
ครับหามันกลับหัว
บ้านมาฝันว่าเขาว่าเลขออกตาราง62ฝัน
อืม เขามาบอกกับปู
มาบอกว่ามันออกแล้ว62เลขตารางวางที่
โอ้ เลขล่าง
มือวันมือค่ำหนึ่งเลยแต่ไปมือออกพรรษามือวันที่
อ่า
อันมือวันพระนั่นนะ
ครับผม
ฝันว่ารถเฮียรถหายคนลักรถ
โอ้
มือค่ำหนึ่งก็ฝันว่าเขามาบอกตัวนี้
อ่า
62มานี่ กะละว่างมันเกี่ยวสัมพันธ์กันกับทะเบียนรถ
ครับ
ทะเบียนรถเป็น921ตัวนี้มันเป็น62ให้ปิ้นเอา
โอ
6กับ้ 9ตัวเดียวกัน
ครับผม
นั่นละ มันศูนย์เนี่ยคนหาคนมีแต่ผู้ชาย
โอ้
เขาลักเอารถมิตรบักขี่เราว่าท่านย้ายว่าป้าเจ้าโต มันคือกล้าเอารถกูไปนะดอก
อ่า
นี่ละ
เม็ดเดียว62 พี่น้องฟังไปฟังมา
อืม เอาเขามาบอกว่าเลขล่างมันออก
สามตัวสามตัวเอา
3 ตัว
ขันสองตัวตัดเอาขันสามตัวเอาสี่ใส่
สี่หลักร้อย
ตัดเอานี่สองตัวนี่ตัดเอานี่ละ
อื
เลขล่างมันจะมีเท่านี้
ม ครับ
กำลังวัน
ค่ะ
มันก็ไปอยู่ได้เพราะวันจันทร์มัน15นี่มันมี 15ได้กำลังวันมันไปตัวหนึ่ง
ค่ะ
อืม
จนได้เด้
ค่ะพี่น้อง FC พิจารณาก่อนออกเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิว่าออกแล้วจังค่อยเห็นเด้อค่ะเด้อแอดมินเจี๊ยบจะ ให้เมืองชัดๆสำหรับตัวเดียวคือ8เด้อพี่น้องเด้อนะ3ตัวผู้เอา4มาใส่หลักลอยพี่น้อง ล่างนะ62เน้นๆที่ปู ว่าฝันล่าสุดแล้วพี่น้องถ้ามักน้ำปูกะ พิจารณาด่วนๆเลยเนาะค่ะเนาะสำหรับ62แอดมินจะย้ำก่อนว่าปูฝันแม่นมากพี่น้องนะคะสำหรับปู่578โดยเฉพาะโค้งสุดท้าย ปูย้ำกับแอดเจี๊ยบว่า62เม็ดเดียวนะคะเป็นแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็อย่าลืมทะเบียนรถปูออกดีดีเนาะค่ะเนาะ921สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ผู้ใดที่ว่าเห็นแคปภาพด้วยค่ะเด้อ นะแนวทางลาวพัฒนา64 65 74 75 44 88 22ใครเห็นคลิปนี้ให้เฮงๆปังๆให้เฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ